คุณทักษิณเมื่อวานนี้พูดทั้งวันเลยแต่เวทีที่พูดเยอะที่สุดและเป็นประเด็นมากที่สุดก็คือเวทีของเนชั่นพูดเรื่องไทยกัมพูชาพูดถึงการเมืองพิธีกรถามว่าตอนนี้เป็นรัฐบาลปริ่มน้ำแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างจะถึงทางตันไหมคุณทักษิณว่ายังไงรู้ไหม
ค่ะ
ฉันเปล่านะเข้ามาเองนี่ร้องเพลงแบบนี้นะครับคุณผู้ชมแล้วที่ถามว่าเอ้าจะถึงทางตันไหมรัฐบาลชุดนี้คุณทักษิณบอกว่า
เออ
ไม่ตกอับเพราะว่าพ่อนายกยังอยู่ก็คือตัวเองยังอยู่นะครับพูดเยอะมากนะครับใน รายการ ห้าสิบห้า ปีเนชั่นผ่าทางตันประเทศไทย Exclusive Talk นะครับตอนแรกที่พูดก็คือเรื่องของการถอนร่างพระราชบัญญัติ Entertainment Complex บอกจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะรัฐบาลมีหลายปัญหาต้องแก้ทั้งเรื่องชายแดนและก็เศรษฐกิจจึงดึงร่างกฎหมายฉบับนี้ออกมาก่อนส่วนเรื่องที่นายอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยบอกว่าคนจีนเนี่ยไม่มาเที่ยวเมืองไทยเพราะว่านโยบายมันมีคาสิโนไม่จริงครับข้อเท็จจริงก็คือบังเอิญไปตรงกับนโยบายของภูมิใจไทยที่เขาไม่เอา Entertainment Complex ก็เลยตีปี๊บซะยกใหญ่ Entertainment Complex ยังไม่เกิดเลยจะไปเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวได้ยังไงเป็นเพราะระบบความปลอดภัยหรือเปล่าส่วนการทำ Entertainment Complex แบบไม่มีคาสิโนจะเกิดขึ้นหรือไม่นายทักษิณก็พูดติดตลกแบบนี้ให้ชิโนไทยมาเลยเดี๋ยวจะหาที่ให้ชิโนไทยก็คือใกล้ชิดกับคุณอนุทินนี่แหละครับ
มาลองทำดูซิแบบไม่มีคาสิโนจะมีใครลงทุนทำนองนั้นนะคะส่วนที่พรรคประชาชนเสนอนายกชั่วคราวเพื่อไม่ให้การเมืองถึงทางตันคุณทักษิณบอกว่าประเทศยังไม่ถึงทางตันเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลปริ่มน้ำก็เพิ่มคนไป
ครับ เออ ครับ ครับ
มั่นใจการเมืองไทยมีทางออกเพราะตัวเองยังอยู่นะคะและพูดถึงกรณีคุณอุ๊งอิ๊งเจอนิติสงครามว่ามีหลายทางเลือกคือหนึ่งนายกรอดกลับไปทำงานได้ยาวๆ
ครับ
แต่ถ้าไม่รอดก็สองอย่างคือเสนออาจารย์ชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตคนที่สามของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีหรือยุบสภานี่ค่ะไปฟังเสียงค่ะ
คนอุดไว้มันถึงได้ตัน
ครับ ครับ
ถ้าดึงมันออกก็ไม่ตัน
ถูกต้องครับ
เหตุเกิดที่ไหนดับที่นั่นมันไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับผมผมเป็นสทรผม
ส สทรเหมือนเดิม
ผมรักบ้านเมืองผมไม่ยอมหรอกผมผมขอเสือก
ไม่ทำให้การเมืองเป็นประเทศเป็นทางตัน
ไม่มีทางไม่มีทางผมยังอยู่
น้ำเงินกับส้มเนี่ยมีโอกาสจับมือกันได้ไหมตอนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านด้วยกันแล้ว
ถ้าถ้าถ้าจะจับมันก็จับหลวมๆอ่ะเพราะมันปลาคนละน้ำแดงกับส้มมันก็เป็นสีแสด
แดงกับส้ม
สีแสด
สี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 
มันเป็นสีแสด
ไม่ไม่ช้ำเลือดช้ำหนอง
สีแสดแต่มันแรง
อ๋อ
มันแรงมันแรงไป
เราได้ยินไม่ผิดครับคุณทักษิณบอกผมขอเสือกนี่ใช้คำนี้นะ
สทรใช่ไหม
สทรนะครับคุณผู้ชมเอาไปถามความเห็นบ้างเพราะว่าวันนี้ในรายการเรื่องใหญ่รายวันเชิญคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ก็มาพูดกับคุณอ๊อฟชัยนนท์นะครับมองว่าการเมืองไทยเข้าสู่ทางแคบสำหรับรัฐบาลเห็นด้วยที่ทักษิณเนี่ยบอกว่าต้องแก้ที่ต้นเหตุต้นเหตุคืออะไรต้นเหตุก็คือบอกเลยครับการกระทำของแกนนำรัฐบาลนั่นแหละวันนี้ฝ่ายค้านกำลังเสนอทางออกด้วยการถอนฟืนออกจากกองไฟเพื่อแก้ปัญหาตามระบอบประชาธิปไตยครับ
แล้วว่า การเมืองเนี่ยมันมาถึงทางแคบคนที่เอามือไปอุดและทำให้ประเทศถึงทางตันน่ะก็คือพรรคแกนนำรัฐบาล จะโดยนายกทักษิณหรือจะโดยใครก็แล้วแต่เขาต้องปรับ mindset มีความจริงใจกับประชาชนทำการเมืองที่สุจริตวันนี้เนี่ยจะต้องถอนฟืนออกจากไฟอันนี้ ให้มันมีการแก้ไขในระบอบประชาธิปไตยนะคะตามรัฐธรรมนูญไม่ใช่แก้โดย การ ยึดอำนาจอะไรอีก
ขณะที่คุณเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคประชาชนเชื่อว่าคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยคือส่วนสำคัญที่จะทำให้การเมืองเปิดกว้างขึ้นหรือแคบลงนะคะส่วนนายกชั่วคราวที่พรรคประชาชนพร้อมจะยกมือโหวตให้แต่ไม่ร่วมรัฐบาลแล้วสสภูมิใจไทยบางคนอ่ะอย่างเช่นคุณชาดาบอกเลยเป็นไปไม่ได้คุณเท้งบอกว่าถ้าคิดในมุมนั้นแสดงว่าคุณกำลังกังวลว่าวันหนึ่งพรรคจะผิดสัญญาค่ะ
ครับ
ที่ ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจในขณะนั้นและทำตามเงื่อนไขของเราทุกอย่างเนี่ยพรรคประชาชนไม่มีวันที่จะล้มรัฐบาลเฉพาะกิจนั้นแหละฮะเพราะว่าคุณทำตามเงื่อนไขที่เราตกลงกันใครก็ตามที่อาจจะออกมาสื่อสารบอกว่าโอ๊ยเป็นไปไม่ได้หรอกไม่มีใครอยากจะมาตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแปลว่าคุณเองเนี่ยกำลังกังวลใช่ไหมว่าวันหนึ่งคุณกำลังจะล้มดีลที่พรรคประชาชนเนี่ยเสนอให้ที่คุณทักษิณเนี่ยพยายามเอากงล้อสีธรรมชาติออกมากางเนี่ย สีแต่ละสีเนี่ย เขา represent หรือว่าเป็นการนำเสนอว่าเป็นสีของพรรคการเมืองไหนใช่ไหมฮะผมถามคำถามหนึ่งสีไหนที่เป็นตัวแทนประชาชนบ้าง
อืมอ่ะ
นี่แหละฮะ
ทุกคนก็คงมีคำตอบนะแต่ถ้าอยากฟังเต็มๆคุณผู้ชมคะสามารถไปรับชมรายการเรื่องใหญ่รายวันกันได้ที่
ครับ
YouTube ข่าวช่องวันด้วยนะคะและย้ำนะชมสดทางหน้าจอช่องวันสามสิบเอ็ดนะคะเรื่องใหญ่รายวันย้ายเวลามาเจอเร็วขึ้นเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ขยายเวลากันแบบหนึ่งชั่วโมงเต็มไปเลยนะคะ
ทีนี้ในรายการเนี่ยคุณผู้ชมเราก็อยากให้คุณผู้ชมมีส่วนร่วมในรายการนะครับก็มีคำถามเราจะมีหัวข้อให้แต่ละวันเลยวันนี้หัวข้อก็คือถ้าพรรคส้มต้องโหวตนายกชั่วคราวคุณอยากให้โหวตพรรคใดคุณผู้ชมมาแล้วครับเสี่ยหนูครับภูมิใจไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการโหวตในระบบสำรวจของเรานะครับประมาณ สี่พัน โหวตด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News